สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผม เช้านี้ผมไปดูไซดักกุ้งนะติดแมงดาทะเลมาสามตัว มีแมงดาทะเลอยู่คู่หนึ่งนะฮะ ตัวผู้ นะเกาะหลังตัวเมียอยู่นะฮะ เลยเป็นที่มาของคำว่าแมงดาเมื่อเกาะตัวเมียกิน <laughs> นะครับผม แต่นี่เป็นธรรมชาติเขาจะผสมพันธุ์ของเขานะเขาก็เกาะไว้นะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยมีมีอวนติดมาด้วย เดี๋ยวผมเอามีดตัดอวนออกก่อนแล้วผมก็จะปล่อยทั้งหมด ผมไม่กินแมงดานะครับผม <laughs> ครอบครัวผมก็ไม่มีใครกินแมงดาทั้งไข่แมงดาทั้งตัวแมงดา นะติดแล้วก็ปล่อยนะครับผม เดี๋ยวปล่อยคู่นี้ก่อนนะฮะเธอกำลังมีความรักอยู่ นะฮะ มีปลิงมีปลิงทะเล ติดหลังเธอด้วยเดี๋ยวผมแกะเอาปลิงออกก่อน เนี่ยออกแล้ว อ้าวคู่นี้รักกันมากเอาไปปล่อยก่อน อ้าวปล่อยลงในทะเลเลย เธอก็เกาะอย่างนั้นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ <laughs> ส่วนเธอจะออกเมื่อไหร่ก็หลังจากที่เธอได้ผสมพันธุ์แล้วครับผมสวัสดีครับผม